ขอความอนุเคราะห์
เมื่อกี้
ขอใช้พื้นที่
หลุดยาวเลย
ได้ได้รับความ
ขออภัยนะครับ
อนุเคราะห์จาก
อยู่ดีๆมันก็เด้งออก
อบตช่องเม็กครับก็
ครับผม
อาจจะเป็นที่อากาศมันร้อนแล้วเครื่องมันร้อน
มานะ
ช่วยในส่วนของลานจอดรถมานะครับลานใหญ่ สนามฟุตบอล
ทีนี้ตำรวจก็ก็ไม่ได้ไปร่วมงานหลวงตาครับดูแลจราจรดูแลที่ให้ญาติโยมญาติโยมร่วมงานหลวงตา กำลังส่วนหนึ่งอยู่ที่ข้างล่างครับแล้วก็ส่วนหนึ่งที่นะ ไปดูแลที่
ช่วงนี้สัญญาณเน็ตเป็นแปลกๆ
แต่แน่ๆผู้กองก็ไปอยู่แล้วใช่ไหม เป็น ผู้
ผู้กินกลับ
ผู้กำกับ
เออผู้กินกลับถูกแล้วผู้กินกลับ
แต่แน่ๆผู้กำกับก็ต้องไปอยู่แล้วใช่ไหมครับ
ไปครับ
ไปอยู่แล้ว
ขึ้นขึ้นลงลงครับเพราะว่าต้องต้องคอยคอยดูแลทั้งทั้งข้างล่างด้วยแล้วก็ข้างข้างบนวัดด้วย
ขึ้นขึ้นลงลง
นี่มาถึงมาก็มายูเทิร์นก่อนนะครับเมื่อกี้ เป็นหน้าด่าน
เราถ่าย
อะไรตรงนี้ฝั่ง
งานที่วัด
แล้วก็ตีเข้าคู่ขนานนะครับ
นี้ฝั่งนี้ อ่าจะได้เห็น มองเห็นไหม ด่าน
เห็นเห็นเห็น
ที่สองนะครับเนี่ยกำลังจะเลี้ยวซ้ายนะครับเข้าหมู่บ้าน ลาน
อันนี้จุดที่สอง จุดที่สองจะอยู่
สอง
บขส.
ส่งเนี่ย
ช่องเม็กนะครับ
เดี๋ยวได้หลายทางเนาะ เข้าได้ก็ได้หลายทาง
อ่าเนี่ยเนี่ย
สวัสดีพี่นุ้ยด้วยนะพี่นุ้ยนะ
อันนี้คือจุดจอดที่สอง
นี่นะครับลานใหญ่ตรงนี้ลานใหญ่ลานกว้าง
โอ้ยระวังถังน้ำมันนะ
เป็น เป็นพื้นคอนกรีตอย่างดีนะครับที่นี่สำหรับใครที่ ไม่อยากให้รถนะครับไปจอด
ก็จะโซนนี้นะครับ
เปื้อนอ่า
เปื้อนหญ้าเปื้อนฝุ่นก็ว่ากัน
โน่น
เปื้อนดินก็เป็นจุดจอดที่นี้ก็จะเป็นจุดจอดที่สะดวกก็ง่ายแล้ว
ไป
ส่วนมากใครมารถทัวร์ก็ต้องมาลงที่นี่นะครับ
ก็ ไม่เลอะ อ่าอ่า
นี่นะครับ
แปลว่าไผมาไผมาบขส
มีคนส่งช่องเล็กนะครับ
ไผมารถบขสเด้อ กะบ่ต้องไปไสไกลเด้อครับ ลงลงบขสแล้วปึ๊บ
แล้วก็มา
ย่างมาขึ้นรถนี่เลย
เอาเต็นท์ตรงนี้ก็มีเหรอ นี่เหรอเต็นท์เต็นท์ในจุดพักคอยเรา
ไม่ใช่ไม่ใช่
จุดพัก
อ้าวเหรอตรงไหนน่ะ
ฝากหน่อย
นึกว่าเล้าไก่
นึกว่าเรา เพราะป๋าแซวแรง
ก็คอยจะอ่าตรงป้ายที่ ตั้งไว้อะครับ
อ๋อ นู่นเห็นไหม
ตั้งตรงนู้นคือ
คือศูนย์พักคอยเนี่ยเนื่องจากว่าเราต้องเป็นศูนย์อำนวยความสะดวกด้วย
ใช่ครับ
เดี๋ยวเราหันหลังให้กล้องแล้ว เราต้องหันหน้า
แต่เราก็หันมาทาง
ศูนย์พักคอยจะอยู่ติดกับห้องน้ำ
ใช่
บริการหมู
คือพี่น้องประชาชนที่เดินทางมาจะแบ่งออกเป็นสองหมวด
อ่า
คือหมวดรถรถโดยสารประจำทางไม่ว่าจะเป็นรถตู้หรือรถบัสนะครับอ่าที่ขนส่งคนระหว่างจังหวัดระหว่างอำเภอนะครับ ก็จะมาลงที่สถานีขนส่งผู้โดยสารตรงนี้ แล้วก็สามารถไปติดต่อเจ้าหน้าที่เราที่ศูนย์พักคอย ซึ่งจะนั่งอยู่หน้าห้องน้ำ
อ๋อ
อ่า
คอยอำนวยความสะดวก
หน้าห้องน้ำบริการห้องน้ำ
ง่ายดีไงเออ ไปเข้าห้องน้ำเรียบร้อยแล้วออกมาคุยกับเจ้าหน้าที่ได้ แล้วก็จะมีน้ำมีอะไรคอยต้อนรับด้วยนะ
มีน้ำ มีน้ำทุกจุดครับ
เออ
อ่า
ทุกท่านมาแล้ว
มีน้ำทุกจุด เพราะว่าช่วงนี้ฝนตกนะครับ มีน้ำทุกจุด
โมแมน
ก็จะไปตรงนั้น ส่วนคนที่เอารถยนต์ส่วนตัวมา
อ่า
แล้วก็ขับเลยลานจอดช่องเม็ก
ค่ะ
มายูเทิร์น ใช่ไหมมายูเทิร์นก็จะมาเข้าลานนี้ เพราะว่าเป็นลานคอนกรีต ดีหน่อยนะครับ อันนั้นเราเพิ่งสั่งน้ำมาลงไว้เหรอ
เดี๋ยววันที่สามที่ที่มีงาน
แจกหลอด
เราจะ
เราจะเคลียร์
เคลียร์ไม่คือเราจะให้เจ้าหน้าที่เขาเคลียร์
ไปไม่ถูก
เคลียร์
พื้นที่เพราะว่าตอนนี้คือ
ส่งเร็วเกิน
มันต้องคนรับกันได้ถ้าพี่ศรีมาเนี่ยเออส่งเร็ว
ส่งเร็วเกินเออ เออ
ป้าป๋าค่อยต้องช่วยรับมั้งสิมุกอ่ะ
เออ
อันนี้น้ำตกค้างครับน้ำตกค้าง
แจกหลอด แจกหลอดให้ดูด
น้ำ
น้ำตกค้าง
น้ำเหรอ
ตกค้างอ่ะ
ให้ดูดน้ำออกนะ
น้ำตกค้างครับ
ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวมันก็แห้งไปทางธรรมชาติแหละ
เออใช่ใช่
อ่า
คือตรงนี้ลานมันแข็งกว่า ก็คือสามารถที่จะรองรับได้หลายหลายคันเนาะ
นี่เพิ่งสั่งเทไป
อันนี้น่าน่าได้สามสามสี่ร้อยคันได้
สามถึงสี่ร้อยคัน เพราะว่า
ครับ
เราก็ล้ำไปได้อยู่หรอกตรงเนี้ยอ่า
ด้านด้านหน้าด้านหน้านู้นสามารถได้
อ่า เพราะว่าพื้นที่มันมี พื้นที่มันมี ก็เอาไปนว่าถ้าใครอยากจะจอดลานคอนกรีต
ป่ะ
นะครับ ไปยูเทิร์นกลับมา
อืม
มาลานสถานีขนส่งผู้โดยสาร แล้วพอจอดรถแล้วสามารถไปติดต่อประสานงานตรงหน้าห้องน้ำเนาะไปนั่งรอรถที่นั่นก็ได้
ครับ
เดี๋ยวรถเราก็จะมาประจำจุดที่นั่นทั้งสี่คัน
ใช่รถจอดจอด
ไม่ว่าจะเป็นรถตู้ รถเอ่อสองแถว เราจะวิ่งรับส่งตลอดนะครับ เราจะวิ่งรับส่งตลอดไม่ต้องห่วง
มีคนถามว่าขี่วินมอเตอร์ไซค์ตรงนี้ได้ไหมคะ
ครับ วินมอเตอร์ไซค์ก็ขี่ได้นะครับ วินมอเตอร์ไซค์ไม่ต้องไปกับเราก็ได้ ถ้าเราอยากอุดหนุนเขา
ถ้ารีบถ้ารีบ
แต่ว่าจ่ายเองนะค่าวิน
เราก็ ใช่
มาเอง
เราก็สามารถจะไปขี่
ไม่ได้ไปเก็บที่วัดนะ
เราจะขี่วินได้ เดี๋ยวเพจพระสินทรัพย์ศรีรังเขาจ่ายให้อ่
เออโอเค
เป็นสปอน
า
ติดต่อหาแอด
เซอร์ให้
อ๋อ
มิน
เจ๊ไหวอยู่แล้ว
อนุโมทนาสาธุด้วยนะคะเจ๊ไหวอยู่แล้ว
ไม่ ก็คำเขาคนถามไงใช่ไหม
ค่ะ
ก็ประมาณนี้นะครับ อย่าลืมนะครับ เดี๋ยวจะลงรถจะเคว้งคว้างว่าสรุปแล้วกูจอดรถแล้วกูต้องไปที่ไหน
อ่า
นู่นนะครับ
หน้าห้องน้ำ
หน้าห้องน้ำครับ
จุดจุดพักคอยเราอยู่ห้องอยู่ตรงหน้าห้องน้ำ
ซ้ายมือครับ
อ่ามองมองไปด้านนั้น เป็นอาว่าทราบโดยทั่วกันนะ
มีคนถามว่ารถอย่างนี้อันตรายไหมเผื่อมีคนแก่
อันเนี้ยเราเราไม่เอาออกมา
อ่า
รถที่เราขี่มาเนี่ย เราขี่มาให้ดูว่ามันอันตราย เราเลยไม่เอาออกมา
รถอันนี้ใช้ในวัดใช้ในวัด
ชดใช้ภายในวัด
อ่า
ใช้จากจุดพี่คิมเฉยๆนะครับ มันไม่ใช่อันตรายอย่างเดียวมันเลอะด้วย ผมลองมาแล้ว นี่
เสื้อผ้าเต็มมาเลย
นี่เห็นไหม เออ
วันนั้นก็คือเป็นรถสองแถวมาตรฐานรถตู้
รถตู้ อ่ารถสองแถว
รถสองแถวมีหลังคา
ครับจริงๆอ่ะหลวงตาสั่งเครื่องบินมาด้วย
อ่า
อืม
แต่ว่ามาไม่ทันมาไม่ทันแล้วก็
แต่ลานจอดเสร็จแล้ว
กำลังประกอบอยู่
อ่าแต่ลานจอดทำหมดแล้วพ่อแอ๋วทำลานจอดไปแล้วแต่ว่าเครื่องบินมาไม่ทัน
นะเครื่องบิน
หัวเราะกันเองแล้วทางนั้น
โอเคเดี๋ยวเราจะไปผู้กำกับมีอะไรเพิ่มเติมไหม
เล่นกันเอง
จุดนี้ไม่มีอะไรครับ
ไม่มีอะไรนะครับ
ไปดูอีกลานหนึ่งเลยพี่
ไปดูอีกร้านหนึ่ง
ลานที่สาม
ร้านที่สาม
ไป
โอ
ไป
ไป
เค
ฝาแบตจะหมด
เทศบาลอันที่สาม
ฝาร้อนด้วย
เข้าไปแล้วร้านที่สาม
นี่รถกูรถมันคันโน้น
เอ้า ผิดกันแล้ว เอาผิดกันพี่ เดี๋ยวพาไปลานสามนะครับ เนี่ยรถ
อยากไปอภิอัดหรือเปล่า
รถใช้อยู่ในวัด อ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวจะให้ดูทิศทางดีกว่านะครับ อันนี้ เราดูเส้นทางกันไปก่อน
อันนี้ก็เอาไม่อยู่คน อ่า สวัสดีครับ
เราออกได้หลายทางนะ
ก็
ที่เราเข้า
อันนี้ก็จะเป็นลานจอดรถที่สองเนาะ บขสนะครับ ลงรถไปปุ๊บพูนครับหน้าห้องน้ำเด้อ
ได้หลายทางมีฝั่งถนนใหญ่ด้วยนะครับแล้วก็ฝั่งถนนรอง
ศูนย์พักคอย อยู่หน้าห้องน้ำนะครับ
ถนนหลักถนนเอกคือถนนหลักเส้นหลักเส้นรองเส้น อันนี้ก็คือ ของพระกรได้ตรงนี้นะครับ
ใครมาต้องมานั่งนั่งอยู่หน้าห้องน้ำเหรอ
ตรงตรงสีม่วงนี่นะครับตรงสีม่วง
เอาถือไว้จุดรวมพลเนาะ
นี่เหรอ
ไม่คือรถรถที่จะรับ
จุดรวมพล
นี่จุดลานจอดรถที่สอง
ส่งขึ้นวัดคือจุดนี้
จุดนี้นะจุดรวมพลนะ
อ่าหน้าห้องน้ำไม่ว่ายังไงคนก็ต้องมาเข้าห้องน้ำ
หน้าห้องน้ำนะครับ
เข้าห้องน้ำ
เป็นจุดบังคับเลยเหรอต้องมานั่งหน้าห้องน้ำเนี่ย
อุ้ยสัญญาณเน็ต
นี่พาทัวร์ชิวๆนี่
หอมเลย
ก็มีกลิ่นหอมจากต้นไม้นะ ต้นไม้ก็ปลูกได้
ต้นไม้
ขนส่งช่องเม็กนะครับตรงนี้คือขนส่งช่องเม็ก
แล้ว
อ่านะครับเนี่ยเห็นไหมครับ อาจารย์เอียงให้สุดครับอาจารย์เอียงให้สุดเคยขับรถโหลดไหม
ไม่โหเคยมีอยู่รถโฟนอะ
โอเค
แต่ว่าก็คูดทุกคันนั่นแหละ
ใช่ไหม
เห็นไหม
หยุด
มืออาชีพป่ะ
เฮ้ยระดับอาจารย์เจฟเขารู้เหลี่ยมรู้เหลี่ยม
ก็ รู้เหลี่ยมอยู่
ได้
เคยมีเคยมี
ไม่มีหรอกพูดเป็นเพื่อนเนาะ
เออ หลายๆรอบแล้วแหละ สมัยก่อนต้องขับรถโหลดนะ
อ้าวพอออกมาจากจุดเนี่ยนะครับจุดขนส่ง
ออกมาจาก
ขนส่ง
บขสนะครับ
ทางประจำช่องเม็ก
ก็จะเจอตรงนี้
ออกซ้ายมาไม่ไกลมากนะครับก็
ตรงที่ผมพามาเมื่อคลิปที่แล้วเนาะ จริงๆตรงนี้เป็นลานจอดรถที่สามแหละ
เจอจุดจอดรถสามแล้วกรณีจุดหนึ่งจุดสองเต็มแล้วนะครับ
นะครับตอนนี้
ทางเจ้าหน้าที่เขาก็จะพามาจอดจุดสาม
แล้วเราจะเลี้ยวเข้าไปนะครับ
เนี่
อันนี้คือทางเข้านะครับเนี่ย
ย
นี่คือจุดจอดรถสุดท้ายใช่ไหมครับเนี่ย
ใช่ครับ
ใช่
อันนี้จุดจอดรถสุดท้ายนะครับ
อันนี้แต่ละจุดแต่ละจุดนี้รองรับจอดได้กี่คันครับ
จุดแรกประมาณสามร้อยครับ จุดที่สองประมาณสี่ร้อยได้ จุดนี้ก็ได้ได้อีกประมาณสามร้อยได้
ลืมใช่ไหม
ตรงนี้จะใช้โมเดลเหมือนจุดจอดรถแรกครับ แต่ว่าที่ยังไม่ได้ปัก อ่าปักเรื่องการจัดการจราจรเหตุผลเพราะว่าอ่าวันคืนวันที่สามจะมี ที่ว่าจะมีคอนเสิร์ตครับตรงนี้จะเป็น
มีมีงาน
ใช่
งานมีงาน
ตรงนี้ก็จะเป็นลานจอดรถที่
ระหว่างเราก็เตะบอลรอได้เลย
คล้ายๆกับลานจอดรถที่หนึ่งเนาะ แต่ว่า เรื่องของการปัก อ่า สัญญาณจราจรอาจจะยังไม่เต็มที่ เพราะว่า
การเข้าเข้าร่มเลยครับ
วันที่ วันที่สาม
พี่อันเข้าร่มเลยพี่อัน
จะมีงานคอนเสิร์ตนะครับ งานงาน
เข้าร่มเข้าร่ม
งานคอนเสิร์ตที่นี่ให้ชาวช่องเม็กได้ ได้รับชม แล้วก็ เอ่อ ที่ต้องจัดเพราะว่า ได้ติดต่อมาแล้ว แล้วก็อยากให้งานมันดำเนินการไปโดยที่ไม่กระทบอาชีพของศิลปินนะครับ เพราะว่าหลวงตาท่านเป็น เป็นผู้ที่มีความสนับสนุนอยู่แล้วใน ในเรื่องของการงานเรื่องของอาชีพเนาะ
ได้เดี๋ยวพี่เลี้ยงเองเดี๋ยวพี่เดี๋ยวไปเดี๋ยวกินอเมซอนเลย
มา
มีอยู่นะ เออลานนี้นะเป็นลานจอดรถเราจะเรียกว่าลานจอดรถสำรองไปก่อนเนาะเพราะว่าเป็นลานที่สามนะครับเป็นลานที่สามท่านที่ท่านผู้กำกับได้ได้ได้พูดไปว่าเราจอดได้เป็นพันคันอ่ะ เรารองรับได้จริงๆนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเรามีแผนถ้าในกรณีที่ลานทุกลานเราเต็มมันจะมีทาง มันจะมีทางซึ่งทางช่องเม็กเนี่ยมันมันใหญ่มากเราจะมีเจ้าหน้าที่จราจรวิ่งคอยดูอยู่แล้วเพื่อรักษาความปลอดภัยมันจะมีทางอยู่แต่เราเราอยากให้จอดในลานหลักเราให้เต็มก่อนส่วนลานนี้ลานที่สามเนี่ยคือลานเอ่อเทศบาล เป็นลานสำรองเนื่องจากว่าคืนวันที่สามมันมีกิจกรรมพี่คิมดังนั้นในส่วนของวันที่สี่เราถึงจะเปิด ท่านท่านถ้าท่านมาผมขอความร่วมมือเป็นอย่างสูงให้เข้าลานที่อบตหรือลานที่สถานีขนส่ง
หนึ่งสองก่อน หนึ่งสอง
ให้เต็มปริมาณก่อนหลังจากนั้นก็ค่อยมาที่นี่ถ้าท่านมาที่นี่เนี่ยกลัวรถบุบเพราะว่าเรายังควบคุมไม่ได้ในวันที่สามเนี่ยนะครับ
ใช่ คืออาจจะมีการขยับรถนู่นนี่นั่นกันอีกครับ
มัน ใช่มันจะมันจะตามตัวกันยากนะครับดังนั้นให้ยืนให้ยืนหลักอยู่ที่ลานที่หนึ่งกับลานที่สอง
ใช่ หนึ่งกับสองหลักเป็นหลัก
นะครับผม ผมคิดว่าเพียงพออยู่ส่วนลานที่สามเนี่ยเราจะเปิดก็คือวันทอดกฐินก็คือวันที่สี่เนาะวันที่สี่เช้าเนี่ยเราเปิดใช้บริการเต็มที่แล้วเพราะว่าอะไรคนอุบล
ใช่
คนอุบลที่เขาเดินทางมาใกล้ๆพี่คมท่านผู้กำกับเขาก็จะมาใช้ลานนี้เป็นหลักเพราะว่าสองลานนั้นมันเต็มแล้วเราก็จะมีเจ้าหน้าที่คอยอำนวยความสะดวกเดี๋ยวเราก็จะมีการขึงเชือกเหมือนอันนู้นใช่ไหม
ใช่ ดูแล
โมเดลเหมือนของฝั่ง
โมเดลเหมือนกัน
ฝั่งอบต
โมโมเดลจะเหมือนที่อบตคือลานที่หนึ่งที่เราพาไปดูมีโซนมีอะไรดังนั้นไม่ต้องกังวลแต่เรายังทำตอนนี้ไม่ได้เพราะว่ามันติดกิจกรรม
ใช่ ใช่
เอ่อทุกสิ่งทุกอย่างเอ่อในวันนี้เนี่ยต้องขอบคุณไม่ใช่เฉพาะเจ้าหน้าที่ตำรวจและชุดกู้ภัยของมูลที่หลวงตา เอ่อมีอาสาสมัคร
อ่ะไอ้ตำรวจ
ไออสตรสตร
เอ่อ อสตร
คนภูเขา
แล้วก็จะมีเอ่อชลบ
พรบ
อบต
มีของเจ้าหน้าที่อาสาของอบตอพปลคือมาคอยอำนวยความสะดวกเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันเพื่อเขาเรียกเป็นเจ้าบ้านที่ดีเป็นชาวเป็นการแสดงน้ำจิตน้ำใจของชาวช่องเม็กนะครับเรามาอยู่ที่นี่เราก็เป็นคนช่องเม็กเป็นชาวช่องเม็กมาแสดงน้ำใจต้อนรับขับสู้ญาติสนิทมิตรสหายที่มาทำบุญกับหลวงตาเนาะโอเคเดี๋ยว
อปปล ตอนนี้มีคำถามเข้ามาครับ สองพฤศจิกายนนี้จะจอดนอนในวัดได้ไหมคะ
สองพฤศจิกายนจอดนอนได้ครับมาเลย
กางเต็นท์ได้
อ่ามาเลยครับมาเลยจอดนอนในวัดจอดตรงไหนก็จอดได้แหละแต่เขาจะบอกให้ไปจอดอีกที่นึงถ้าไปเกะกะเขาจอดตรงไหนก็ได้ที่ไม่เกะกะคนอื่นจอดนอนได้เลย
แต่ว่าวันวันที่สามขับรถเข้าวัดไม่ได้แล้วใช่ไหม
วันที่สามคุณก็ขับรถเข้าวัดได้ครับเดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะมีจุดคัดกรองให้ว่าเขาจะให้คุณเข้าหรือไม่ให้เข้าเพราะเราถือว่าเราได้ชี้แจงที่จอดแล้วแต่ถ้าคุณยังอยากจะเข้าไปที่ผมใช้คำว่าดื้อนะครับหนึ่งไม่ใช่รถลงทานสองไม่ใช่เจ้าหน้าที่ที่ประสานงานไว้นะครับมันก็จะเข้ายากนะครับผมถึงบอกว่าต้องมีมิตรจิตมิตรใจมันจะหลงไปอย่างนี้เยอะอยู่
ต้องจอด
แต่เนื่องจากว่าเราจัดลานจอดรถและจัดรถรับส่งไปแล้ว
ใช่
นะครับเราเลยอยากให้ท่านมาดำเนินการตามแผนการที่
ตามตามระบบของเรา
ที่เราจัดไว้ให้แต่ถ้าท่าน มีความไม่สะดวกหรือ
เผื่อเผื่อเขาขี้เกียจไง
ดื้อ ดื้อดันจริงๆ
เผื่อเขาอยากขับเข้าไปเลยแบบไม่รู้เรื่องอะไรอย่างนี้อ่ะพี่
อ่าก็สามารถ สามารถจะขับเข้าไปได้เดี๋ยวพี่คิมจะเป็นคนรับผิดชอบตรง
โอเค
ตรงส่วนนี้เอง
รับจบครับจบ
อ่าพี่คิมจะรับจบนะครับแต่ท่านต้องทำใจนะว่าที่กลับรถไม่มี เอ่อที่กลับรถก็ไม่มีเพราะรถวันเวแล้วท่านรู้ไหมว่าทางที่วันเวเนี่ยมันเป็นทางอย่างนี้
เขา
ลาดชันมากแล้วก็รถป้าป๋าสีดำที่นั่งมามันติดเป็นคานกระดกเลยนะครับดังนั้นเนี่ยที่ที่ผมพาไปกับผู้กำกับ พาใครไปมั่งวันนั้นน่ะมันมันยากมากเลยนะ
ใช่รถเตี้ยๆหมดสิทธิ์ครับ
หมดสิทธิ์
รถ
แล้ว
แล้วรถ
เตี้ยๆหมดสิทธิ์ครับ
ถ้าถ้าถ้าเราแบบอยากเข้าเป็นอย่างอื่นได้ไหม ไม่มีใช่ไหมไม่ไม่มี
อยากเข้าเป็นอย่างอื่น
มึงเนี่ย
เป็นอย่างอื่นยังไงมึงถามเออคำถามคุณไม่ชัดเจนครับคุณเอ่อพุทธ
อภิสิทธิ์หรือไงครับ
เผื่อว่ามาเจอพี่แล้วพี่ช่วยผมขึ้นไปหน่อยผมอย่างงู้นอย่างนี้ล่ะ
อุทยาน มีเดี๋ยวเขาจะวิทยุหากู
อ่า
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขา
โอเคครับพี่ยุ
เขาจะมีศูนย์วิทยุอยู่
เขาก็จะมีเช็คกันอยู่เนาะ
มีเช็คกันอยู่ดังนั้น
เผื่อว่าแบบเขาหอบเงินมาเยอะ
ไม่ใช่ปัญหา
หอบอะไรมาเยอะ
คืออย่าไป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 เปิดช่องอย่างนั้น ให้ยึดถือหลักไปก่อน
หอบเงินสดมาเยอะเลย
แต่แต่ผมผมพูดอยู่ทุกไลฟ์สดว่า มาให้ถึงวัดก่อน
อ้าว
เรามีมาตรการต้อนรับแล้วเรามั่นใจว่าคนใจบุญ มันต้องบุญให้ถึงใจ ใจมันต้องเป็นบุญเป็นกุศลทำแล้วมันต้องสบายไม่เป็นภาระใครไม่กระทบคนอื่นนั่นถึงเรียกว่าเป็นบุญถ้าทำแล้วยังเบียดเบียนคนอื่นเบียดเบียนตัวเองอยู่นั่นไม่ใช่บุญ โอเคเดี๋ยวผู้กำกับก็คงจะยุติกับเราเท่านี้เดี๋ยวผมจะพาไปทัวร์ข้างบนนะครับแล้วส่วนใครจะกินอเมซอนค่อยกลับมาเพราะว่าต้องไปทำงานให้เสร็จก่อนถึงจะเลี้ยงโอเคขอบคุณท่านผู้กำกับและทีมงานทุกคนนะครับ
ครับผม
กลับนะ
ครับ ขอบคุณผู้กำกับครับผมขอบคุณครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณท่านผู้กำกับครับขอบคุณท่านผู้กำกับพี่กิม
นะครับ
พี่คมนะครับ
เดี๋ยวเราจะ
ทีมงาน
เดี๋ยวจะไปนู่นเลยนะ
ที่วัด
ไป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 จุดพี่คิมไง
เรียนเชิญเรียนเชิญนะครับไปจุดพี่กิมนะครับบนรถนะครับผม
พี่คิมยังต้องไปอยู่ ไป ไปจุดพี่คิม
สรุปแล้ว วี ไอ พี ไม่มีนะอาจารย์ที่ต้องไปแก้ข่าวนะวี
ไม่มีครับ วีไอ พีไม่มีครับ
ไอ พี ไม่มีแล้วนะ
นะครับ นะ
ใครพูดไปเรา วี พี อ่ะ
Test
เฮ้ยก็พูดไปอย่างนั้นแหละ
อยู่หน้าวัดเหรอพี่อัน
ไม่ใช่ตัวนี้
ครับเรียนเชิญครับผมครับ
น่าจะตัวนี้
อยู่หน้าวัดเหรอ
อันนี้ของใครของพี่เปาเหรอ
ไปบนวัดเลย
โอเค
ไปไปบนวัด
อ่าขึ้นรถได้เลยครับผมขึ้นรถได้เลยครับผมนะฮะ
Test Test one two three โอเค เราต้องกลับรถตัวเองนะครับ เพราะว่าขับรถมา เดี๋ยวจะเปิดอีกทีหนึ่งเมื่อถึงวัดแล้วนะครับ อันนี้ขอปิดไว้ก่อนเพราะว่าเดินทางไกลนิดนึงแบตเตอรี่จะหมดนะครับ โอเคนะครับ ขอบคุณครับ